น้ำแดงทำไมปลากัดยากจัง เขาตื่นครับ หนึ่งตื่น สภาพความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนไปเหมือนเราย้ายถิ่นน่ะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ มีอะไรมาแปลกปลอมในน้ำเขาก็เครียดสวัสดีครับพี่ไมค์เขาก็เครียด พอเครียดโอกาสที่จะกัดก็น้อยลง นั่นคือประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือ ในยุคสมัยนี้เนี่ย สารเคมีมันเยอะอาจจะมีผลต่อปลาเวลาที่น้ำมาใหม่ ๆ น้ำแดงลงแบบเนี้ย ไม่เมื่อก่อนเนี่ย น้ำแดงมามันคือแร่ธาตุอาหาร ส่วนใหญ่มาแร่ธาตุแต่ทุกวันนี้สารเคมี มันเลยทำให้ปลากัดยาก แล้วก็เรื่องของการมองด้วย บางทีมองไม่ค่อยเห็นรับรู้จากคลื่นอย่างเดียว ซึ่งถ้าเกิดบางที่น้ำมันไหลก็ลำบากครับ แต่ทีนี้พอเป็นฤดูน้ำแดงช่วงน้ำแดงมาก็จะเปลี่ยนไปตกปลากระสูบหรือปลากดแทนครับ